กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวกลุ่มของกินของใช้โรงเรียนอุตรดิตถ์ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่สี่แล้วนะครับสำหรับบอลลี่รีวิวเวอร์นะฮะสำหรับผม วีเจบอลที่ทำหน้าที่มารีวิวสินค้าและ ผลิตภัณฑ์ที่ท่านที่สนใจจะให้ผมมานำเสนอให้นะครับสำหรับวันนี้ สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ก็คือไข่เป็ด ครูเบนซ์นะครับอ่าไข่เป็ดครูเบนซ์ สำหรับไข่เป็ดครูเบนซ์นะฮะรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ก็เป็นไข่เป็ดที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเป็นเป็ดที่ปล่อยให้เดินเล่น นะฮะหากินเดินตามก็เป็นฝูงนะฮะตามท้องทุ่งนะครับ แถบแถวแถวบ้านครูเบนซ์นะครับก่อนอื่นขอบอกก่อนว่าแม้ว่าครูเบนซ์จะไม่ได้เลี้ยงเป็ดเองนะครับแต่ว่าเป็นเป็ดของเพื่อนบ้าน ที่รู้จักกันสนิทกันเป็นเครือญาตินะครับฉะนั้นไว้ใจได้นะครับเรื่องสารเคมีหัวอาหารยังไม่มี เป็ดหากินตามธรรมชาตินะครับได้เดินเล่นได้ออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงนะครับฉะนั้นไข่ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นไข่ที่ ธรรมชาตินะครับสดใหม่แน่นอนนะครับอันนี้ผมล้างแล้วนะฮะมันเลยดูสะอาดนะครับตอนครูเบนซ์เอามาให้เนี่ย ขี้เป็ดเต็มเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นหลักฐาน ที่บ่งบอกเลยว่ามันธรรมชาติจริงๆนะครับอ่ะ ทีนี้ ผมจะนำเสนอเมนูที่ เป็นการเอาไข่เป็ดไปต้มนะฮะก็น่าจะ เอามารีวิวได้ง่ายที่สุดนะครับก็คิดอยู่เอ๊ะจะไปทำอะไรเอาต้มนี่แหละง่ายที่สุดนะครับอ่ะอันนี้เป็นไข่เป็ดที่ต้มแล้วนะครับอันนี้ต้มแล้ว เห็นไหมฮะ นะฮะ ก็เป็นการต้มสูตร ลาวานะฮะคือทำให้มันมีลักษณะเป็นไข่ยางมะตูมนะครับเดี๋ยวผมจะ เอามารีวิวสักหนึ่งฟองนะครับหนึ่งฟองนะครับเดี๋ยวผมจะขยับจานไปใกล้ๆนะฮะช่างภาพเห็นไหมระยะนี้ เห็นนะฮะอ่า ดูนะครับอ่าลองลอง นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเฉาะไข่นะฮะจะเฉาะไข่ นะครับ ผ่าครึ่งดูนะฮะ โอ้โห ดูครับดูความสดความเยิ้มนะฮะปกติแล้วนะครับไข่พวกนี้ต้องกินกับซอสแม็กกี้เดี๋ยวผมจะลองชิม ไอตัวเนื้อไข่แดงก่อนนะครับ หวาน หวานหอมมากนะครับอ่ะ เพิ่มรสชาติด้วยซอสแม็กกี้เข้าไปนะครับผมจะเหยาะเข้าไปพอประมาณนะครับ นะฮะอ่าแล้วแต่คนชอบนะฮะเหยาะมากเหยาะน้อยนะครับอ่า ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ชิมชิ้นนี้ก่อนนะครับชิ้นนี้ก่อน วิธีกินไข่ลาวาให้อร่อยนะครับ อย่าเพิ่งไปกินให้มันหมดนะฮะต้องค่อยๆดูดลาวาก่อนนะครับ อือหือ ฟินมากนะครับ อือหือ อืม นะครับสดนะฮะ แม้จะเป็นไข่เป็ดนะแต่ไม่คาว นะครับน่าจะเป็นผลจากการเลี้ยงตามวิถีธรรมชาตินะครับไม่ได้ใส่หัวอาหารอะไรมากมายนะครับ สำหรับไข่เป็ดนะฮะนำเข้าโดยครูเบนซ์เนี่ยนะครับ คะแนนเต็มสิบผมให้ เก้าคะแนนครับโอ้ยสุดยอดไข่เป็ดนะฮะสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับ ถ้าใครสนใจ ไข่เป็ดนะฮะไปติดต่อได้ครูเบนซ์เลยนะครับ ก็มีมาส่งทุกวันนะฮะออกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้คลิปรีวิวที่สี่นะครับไข่เป็ดครูเบนซ์ก็ หมดเวลาแล้วนะฮะก็ ผมก็จะมานำเสนอวันละนิดวันละหน่อยนะครับแล้วแต่ท่านที่ส่งอาหารมาให้นะครับวันนี้ขอกราบลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า กราบลาทุกท่านสวัสดีครับ
กว่าจะรวมจิตใจ เก็บสายสวยๆมากอง ก่อปราสาทสักหลัง